เขาไม่กิน เขาไม่ดื่ม พร้อมชมแล้ว <laughs> อันนี้บอกผมตึงเบียร์พร้อมชมแล้ว เดี๋ยวเขาเปิดร้านอาหารนะตัว นั่นนะเมื่อกี้ใครจะมาหุ้นด้วย โอ้ยคงมีความสุขน่าดูเนาะ ช่วง2 ทุ่มนะคะใครจะมาแบบว่ามาดูกุ้งนะคะก็ต้องมาช่วง2 ทุ่มนะคะ2 ถึง 3 ทุ่มนะคะจะเล่นแค่ชั่วโมงเดียวนะคะ คุณจะได้ยินเพลงที่คุณไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน เพราะเราจะไม่ร้องเพลงคนอื่น คุณจะไม่ได้ยินเพลง จากที่ไหนในโลก ฮะ ถ้าไม่เมาดูคุณลำบากมาก